ก่อนหน้านี้มีคนมาถวายนะพี่ๆนะเห็นไหมบน หน้าศาลนะ
ก่อนอื่นเลยออมต้องบอกไว้ก่อนมากกว่าความเชื่ออย่างนี้มากกว่าเนาะ ถ้าส่วนมากเด็กรุ่นใหม่เขาก็จะไม่ค่อยรู้อะไรเช่นพวกเรานะ
แล้วไม่มีอะไรมาสบายโยกดูดิ สบายโยกเองอะชุดสบายสีชมพูอะ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
กราบสวัสดีพี่ๆ FC ลุงป้าน้าอาทุกท่านกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยวันนี้ผมมากับน้องออมนะครับผม
สวัสดีค่ะออมจากช่องเดินทางสไตล์ออมแอมนะคะ
วันนี้ทุกคนนะ ผมพาน้องออมมาทุกคนนะถือโอกาสพาน้องออมมาแก้บนที่บนไว้ทุกคนนะ บนไว้ว่าจะขอให้ช่อง YouTube ช่องละปัจจุบันเนี่ยหรือว่าช่องเดินทางสไตล์ออมแอมช่องเก่าเนี่ยกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมสุดท้ายแล้วกลับมาใช้งานได้จริงๆนะครับผมก็เป็นไปตามที่ขอไว้ผมก็เลย น้องก็เลยให้ผมพาขึ้นมาที่นี่เพื่อแก้บนนะน้องมาขอไว้ก็เลยพามาก็เลยถ่ายคลิปไปด้วยนะ ก็เราไม่ลบหลู่นะเรา เชื่อในสิ่งนี้เราก็แล้วแต่ความเชื่อทุกคนนะความเชื่อทุกคนเราไม่สามารถบังคับให้ใครมาเชื่อได้ ใช้วิจารณญาณการรับชมก็พอนะโอเคผมจะบอกไว้ทุกคลิปนะเรื่อง แบบว่าอาถรรพ์แบบนี้ วันนี้เราจะพามาถวายน้ำแดง1แพ็คที่บอกไว้นะ แล้วก็เป็น เงาะผลไม้1ถุงทุกคนนะ ก็มาดูว่าวันนี้จะ เจออะไรที่แบบ อะไรวะสิ่งลี้ลับไปหรือเปล่าที่เรามาถวายวันนี้นะเป็นศาลเจ้าแม่ตะเคียน ตรงนี้ทุกคนนะที่เราจะมาถวายของวันนี้ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เราด้วยแล้วก็ฝากเข้าไปติดตามช่องเดินทางสตาร์แอมให้ด้วยนะครับผมให้น้องกลับมามีกำลังใจเหมือนเดิมนะตอนนี้ก็ดีใจมากๆที่ช่องกลับมานะทุกคนน้องก็ดีใจนะผมก็ดีใจแทนน้องด้วยก็กว่าจะได้แต่ละช่องเนี่ยมันไม่ง่ายๆทุกคนนะมันต้องใช้ความตั้งใจความเหน็ดเหนื่อยความพยายามในการเดินป่าหรือในการตัดต่อคลิปแต่คลิปเนี่ยมันไม่ใช่ว่าแป๊บๆก็เสร็จทุกคนนะมันใช้เวลานานมาก ถ้าจะต้องให้ช่องหายแบบนั้นอ่ะมันก็รู้สึกว่า มันต้องเริ่มใหม่อ่ะมันก็เหนื่อยทุกคนนะถ้ากับตอนนี้น้องมี2ช่องละสามารถ ทำคลิปได้ทั้ง2ช่องทุกคนนะสามารถเข้าไปดูได้ทั้ง2ช่องทางโอเคฝากทุกคนด้วยนะครับผม งั้นเดี๋ยวพอมา เราจะมาถวายน้ำแดงกับผลไม้แล้วทุกคนนะเดี๋ยวไม่จะได้ไม่เสียเวลา ถือง้อไปนะออมถือง้อไปแต่พี่จะถือน้ำนี่ไป
ไม่เป็นไร
โอเค เนี่ยทุกคนเราก็กำลังจะ เดิน ตรงไปที่ศาลเจ้าแม่นะ
ตรงนี้เรามาถึงแล้วนะเมื่อกี้เรานั่งสดคลิปกันอยู่ ก็หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเป็นช่องของตัวเองนะ ชวนพี่แฝดมาทำไมต้องบอกเลยนะพี่ก่อนอื่นเป็นทางผ่านมาบ้านพี่แฝดพอดี
ใช่
<laughs> ก็เลย
เป็นน้ำตกร้างนะที่นี่
เห็น FC เนี่ยถามหาพี่แฝดเล็กกันเยอะมากๆเลยนะเลยต้องเมื่อไหร่จะมาถ่ายคลิปกับพี่แฝดอีก
สวัสดีครับไปทุกคนเห็นไหม ก่อนหน้านี้มีคนมาถวายนะพี่ๆนะเห็นไหมบน หน้าศาลนะ
ก่อนอื่นเลยออมต้องบอกไว้ก่อนว่าออมเนี่ยทำไม่เป็นนะ อีกอย่างหนึ่งก็คือทำไม่เป็นว่า ต้องเอามาถวายอะไรยังไงด้วย เพราะว่า ออมเนี่ยแต่ก่อนอะไม่ค่อยเป็นคนไม่ค่อยเชื่อถืออะไรสิ่งแบบนี้อยู่แล้ว
นะ เดี๋ยวอันดับแรกเราจะขอตั้งกล้องก่อน แล้วก็จัดเรียง น้ำแกะทุกขวดแล้วก็ใส่หลอด วางเรียงด้านบนนะ
โอเค
เดี๋ยวออมจะต้องเป็นเจ้าของคนขอบนไว้ตรงไปวางข้างบนนะ
ได้
วางเรียงกันนะค่อยๆวาง
โอเค
น้ำจะมีทั้งหมด12ขวดนะครับผม นะเดี๋ยวขอมุมตั้งกล้องก่อน โอเค เดี๋ยว มาเดี๋ยวพี่เริ่มแกะนะ วันนี้ ลูกพา น้องออกมาแก้บนที่บอกไว้นะ ถ้าช่องน้องกลับมาใช้งานได้จะมาแก้บนโดยการนำผลไม้แล้วก็นำน้ำ
เดี๋ยว
มาถวายที่นี่เพื่อแก้บนนะ
ก็ถ้า อ๋อมหรือว่าพวกเราเนี่ย ทำอะไรผิดไปเนี่ยต้องกราบขออภัยพี่ๆ FC ด้วยเพราะว่าด้วยความที่เราเป็นเด็กรุ่นใหม่เนาะ
ใช่
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนเลยว่าบางทีเนี่ย แม่ๆป้าๆทุกคนเนี่ยก็อาจจะรู้เยอะกว่ามีความรู้ทางด้านนี้มากกว่าความเชื่ออย่างนี้มากกว่าเนาะ ถ้าส่วนมากเด็กรุ่นใหม่เขาก็จะไม่ค่อยรู้อะไรเช่นพวกเรานะ ก่อนอื่นต้องกราบขออภัยก่อนถ้าทำอะไรผิดหรือว่าสามารถคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้ว่าต้องทำยังไงบ้างเนาะ
อันดับแรกผมขอ เปิดขวดทุกขวดนะเพื่อจะใส่หลอดเข้าไปแล้วก็นำไปเรียงด้านบนนะเดี๋ยวได้เริ่มน้อมทองเท้าเลยนะ
โอเค เดี๋ยวให้พี่เล็กเป็นคนเปิดนะมือไม่ดีนะ <laughs> ที่ชวนพี่เล็กมาไม่ใช่อะไร มาเปิดขวด
มี พี่ FC หลายคนนะแซวมาเยอะมากให้ผมเดินป่าน้องออกบ่อยๆเข้ากันดีน่ารักมากชอบคู่นี้ผมก็ ดีใจที่พี่ FC ชื่นชมพวกเรานะแล้วก็ให้เราได้ทำคลิปด้วยกันมีโอกาสผมจะพาน้องออมเนี่ยเดินป่าดิบชื้นนะในฝั่งชายแดนพม่านะเพราะว่าเป็นป่าที่สวยงามต้นไม้ใหญ่เยอะมากๆมีร่องห้วยที่สวยงามแบบชื้นจริงๆทุกคนนะ ก็อยากให้น้องออมลองไป เปิดประสบการณ์ ในป่าแบบนั้นดูนะ
จริงๆแล้วอ๋อมเคยไปครั้งหนึ่งนะเคยไปมาแล้ว ที่ไปกับกลุ่มยูทูบเบอร์
อืม เป็นไง
ก็ ทุกคนจริงๆแล้วมันก็เหนื่อยนะแต่ว่ามันสนุกนะมันไปหลายๆคนแล้วมันก็สนุกได้ไปกินข้าวได้เดินด้วยกันอะไรแบบเนี้ย แล้วทีเนี้ยมีแต่ผู้ชายไปน้องก็ไม่มีเพื่อนไป
มีอีกป่าหนึ่ง นั้น ไอ้เป็นป่าฝั่งหมู่บ้านลับแล มีป่าหนึ่งชื้นมากชื้นมาก บางคนอาจจะว่ามันใช่เหรอแบบ มันไม่เกี่ยวกับนี่หรือเปล่าหรือว่ายังไงแต่สำหรับผมคือ
ยุงกัด
ว่า เรื่องแค่นี้แบบนี้เรา ไม่ต้องคิดมากนะเราทำไปเถอะ นะเราไม่ต้องคิดมากของที่ซื้อมาก็ไม่ว่าจะใช้จ่ายอะไรแพงแพงมากมายนะ ราคาหลักร้อย พี่ FC หลายคนคงจะดูคลิปของลูกดาวเรืองกันนะน้องกอย่า น้องอ๋อมก็มาเยี่ยมนะ น้องน่ารักมากน้องเป็นคนขี้อายนะแต่ว่าพูดเก่งอยู่นะเวลาถามอะไรก็ตอบ มา
ต้องถอดรองเท้าก่อนนะ
เดี๋ยวต่อไปผมจะให้น้องอ๋อมนะ ตัวน้องอ๋อมนะขึ้นไปจัดเรียงด้านบนเนี่ย ทีละขวดเรียงกันเรียงแบบนี้ก็ได้อ๋อม เรียงเป็นสี่สามขวดนี้ก็ได้
เรียงเป็นแนวที่มันมาเนาะ
อืมเรียงเต็มบัวลองขึ้นไปเรียงนะ ลองล้มนะ มีบางนี่นะ เราไม่มีอะไรมาใส่ผลไม้เลยอะ
ใช่เหรอ
นี่ได้ปะนี่ได้ปะ
เรียงเป็นสองแถวก็ได้นะพี่
ได้ได้ เอามามีแล้วเหรอ
ได้เราไม่ต้องเก็บสีแล้ว
วางผลไม้อย่างนี้นะพี่นะเราก็ ใช้ของที่มีอยู่ก็ได้นะ ผมเชื่อว่าพวกเขารับรู้นะ ก็ดีใจมากๆที่ช่องนี้กลับมาเหมือนเดิมนะช่องน้องนะ เพราะว่าทำให้น้องมีกำลังใจขึ้นเยอะเลยน้องออมเนี่ย พี่สังเกตไหมว่าสบายอยู่ๆก็โยกทั้งที่ไม่มีลม เห็นไหม ผมเชื่อว่าเขารับรู้นะเรื่องนี้เราไม่ลบหลู่นะผมเชื่อว่ามีจริงด้วย ก็คือเนี่ย ตอนนี้ผมให้น้องถวายเนี่ยแล้วผมก็สังเกตว่า ชุดสบายสีชมพูเนี่ยโยก เหมือนกับมีพลังงานบางอย่างนะ โยกอยู่ข้างหลังผมเนี่ย
ก็ บางคนก็อาจจะคิดว่าลมนะ
ใช่แต่ลมไม่มีเลยนะนิ่งเลย
ก็ขนลุกอยู่นะพี่
อืม
รู้สึกว่าเมื่อกี้ที่บอกกับ
เจ้าแม่ตะเคียน
ที่นี่ไปเจ้าแม่ไปเนี่ย รู้สึกว่าอยู่ๆก็ขนลุกขึ้นมา
โอเควันนี้ถือว่า เรา สำเร็จละภารกิจวันนี้เรามาแก้บนมาถวายของแก้บนนะ ได้เป็นที่เรียบร้อยละ ก็ ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วขอบคุณพี่ FC ทุกท่านที่ให้กำลังใจน้องนะ รวมถึงแบบแนะนำนะแนะนำน้องออมช่องน้องออมหลายอย่างเลยนะ
ใช่
ในสิ่งที่
มี PFC ตอนแรกคิดว่าเสียงดนตรีไทย
อืม
เสียงนก ร้องเหมือนดนตรีไทยเลยนะ
อืม
เดี๋ยวจะพา FC เข้าไปดูข้างในก่อนนะ ขอที่เอาหน่อยมาถวายนะ ได้วางของมา ที่เรียบร้อยแล้วก็เงาะอาจจะใช้ถาดที่มันเปื้อนก็เลยยังไม่ได้เทผลไม้ลงไปนะคะ ก็เอาไว้ในถุงแทนนะคะทุกคน ที่นี่เนี่ย เป็นศาล เจ้าแม่ตะเคียนทองเนาะ
อืม
เป็นศาลของน้ำตกร้าง น้ำตกร้างนะ ซึ่งไม่มีใครดูแลอยู่ที่นี่แล้ว
ก็มีหลายช่องเคยเข้ามาที่นี่นะมาแก้บนด้วยมาถวายของด้วยนะ
เนาะ
ใช่
ยังไม่เคยเห็นเท่าไหร่
อืม อืม
จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้มานั่งพิสูจน์สิ่งลี้ลับอะไรหรอกพี่ๆ
อืม
ความตั้งใจเราเนี่ยเป็นการนำของมาถวายมากกว่า แต่ว่าถ้าเจอหรือว่าถ้าได้ยินอะไรเนี่ย ก็จะ เอามาฝาก FC
มีพี่คอมเมนต์พี่ FC คอมเมนต์มาได้นะว่า เจออะไรผิดปกติหรือเปล่าหลังจากที่เรากลับมาถวายของ หรือที่เราตั้งกล้องอยู่นะ โอเค คลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากนะเรา มาถวายของแก้บน
อาจจะไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นมากมายนะพี่ๆเรา ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจเนาะเราทำคลิปออกมาด้วยความจริงใจเนาะ ก็ ขอพรพี่ๆสามารถขอพรไปพร้อมๆกันได้นะ สามารถขอพรผ่านช่องทาง YouTube ได้ที่ออมกำลัง เป็นไรอะ
ปวดคอ มีหลังแต่นั้น โอ้ยุงกัดด้วย
เผื่อคนไหนแบบว่ายังไม่สมหวังทางเรื่องใดนะสามารถบน
เรื่องการงานหน้าที่ต่างๆ
พี่สามารถบนผ่านช่องทางออมก็ได้แล้วก็ จะแก้บนยังไงเนี่ยสามารถ ทักส่วนตัวมาได้เนาะ เป็นถือว่าเป็นสะพานบุญให้กันเพราะว่าอ๋อมบนที่นี่แล้วอ๋อมได้นะ คนอยากขออะไรขอเป็นการขอที่มันแบบ
ไม่มากเกินไป
จำเป็นที่สุดในชีวิตเรื่องที่จำเป็นที่สุดในชีวิตเนาะ ผมจะให้เวลาพี่ๆ FC ได้ขอ ในสิ่งที่ตัวเองอยากขอแล้วก็ใครอยากบนหรืออะไรสามารถ ทักเพจออกมาได้นะทักเพจออกมาได้แล้วก็บนผ่านช่องทางออมเนี่ย
ได้กลิ่นหอมๆเหมือนดอกไม้เหมือนกลิ่นแป้งหอมๆออกมา ทุกคนครับ กลิ่นตีจมูกผมมานะหอมๆเหมือนกลิ่นดอกไม้หรือว่ากลิ่นแป้ง นะ หอมมาก สบายโยกเองแบบนี้ สบายโยกเองแบบนี้เลยเหรอโยกเองทั้งที่ไม่มีลมทุกคนนะ ไม่ตั้งที่ไม่มีลมนะดูดินิ่งหมดนะดูดิไม่มีลมเลยนะ แต่สบายผืนนี้โยกเองโดยที่ไม่ต้องใช้ลมนะ เป็นไปได้ยังไงดูดิ สบายที่เหลืองนะที่อยู่กับตรงตู้เนี่ย โยกโดยไม่ต้องมีลมนะ
โอ้แปลกมากทุกคนดูใบไม้ด้านนอกดิ
นิ่งเลย
นิ่ง
แต่สบายผืนนี้โยกแบบผิดปกติมาก
นั่นสิ
ถ้ามันจะโยกมันก็ต้องโยกตั้งแต่ใบไม้ใช่ป่ะ เนี่ยพวกนี้มันก็ต้องโยกไปด้วยนะนิ่งดอกหญ้าอย่างนิ่งเลย
แล้วจริงๆอ่ะมันจะต้องติดตู้นะพี่เล็ก
ใช่
ถ้าลมมาต้องติดตู้ละ ดูใบไม้ข้างนอกนะนิ่ง
ดอกหญ้ายังไม่สั่นเลยเนี่ยเห็นป่ะ แต่สบายผืนนี้โยก สาธุสาธุ โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะ เดินทาง กลับ เพื่อ ทำอย่างอื่นต่อนะ วันนี้ได้มาแก้บนตาม สิ่งที่ขอไว้สำเร็จละ ก็ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ แล้วก็ที่เมตตานะให้เรานะกับให้อ่อมได้กลับมาใช้ช่องเดิมนะ ดีใจไหมครับน้องอ่อม
ดีใจมาก <laughs> ก็ดีใจเนาะเพราะว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรแบบ เราตั้งใจทำออกมาเนาะแล้วพี่ FC ก็ติดตามกันเข้ามาเยอะมากๆเลย คือถ้าทำส่งเดทอะไรอย่างเงี้ยถ้าถ่ายคลิปส่งเดทเงี้ยก็ไม่เสียดายนะจริงๆแล้วแต่เราทำออกมาด้วยความตั้งใจ ตั้งใจพูดตั้งใจอธิบาย รายละเอียดต่างๆเนี่ยตั้งใจแบบว่า
โอเคครับพี่ๆตอนนี้เรา
พี่ FC เข้าใจ
ทำการบน เรียบร้อยละถวายของอู้นกร้องเพราะมาก
เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกัน
พี่ๆครับนกร้องดังลั่นป่าเลยนะ เห็นไหมอ๋อมเราเดินออกมาจากเนี่ย ปุ๊บนกร้องเลยนะนกร้องแบบเหมือนขอบคุณอะ เราเดินออกมาจากศาลตะเคียนอะแล้วนกร้องแบบลั่นป่าเลยนะ สบายโยกดูดิ สบายโยกเองอะชุดสบายสีชมพูอะ แล้วก็สีเหลืองเห็นไหมโยกเองเลยทุกคน แล้วมีคนมาถวายทุกคนนะคิดดูว่าที่นี่ขอสิ่งอะไรว่าแก้บนได้เยอะแค่ไหนชุดกี่ชุดอะ คนมาบนก็มาถวายชุดใช่ไหม เยอะมากๆก็กี่ชุดทุกคนเรียงยาวไป1ชุด2ชุด3ชุด4ชุด5ชุด โอ้โหเป็น 10 ชุดเลยอะในตู้อีกอะเป็นชุดเลยอะเป็น10ชุดเลยทุกคนนะคนมาแก้บนกันนะเยอะมากๆเลยนะ
ไม่รวมในตู้เนาะ
แล้วก็รวมถึงผมกับน้องอ้อมเนี่ยมันถวายเป็นผลไม้กับน้ำพี่ๆนะเพราะว่าชุดเยอะละเราถวายเป็นของกินกับเครื่องดื่มบ้างนะ โอเคนะ โอเค วันนี้ผมกับน้องอ้อมก็สำเร็จละทุกคนนะออกมาถวายของเรียบร้อยละ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวพี่จะกลับบ้านละไป ขึ้นไร่ต่อนะ ขึ้นไร่เพื่อทำช่วยพ่อกับแม่ทำงานที่ไร่ต่อ โอเคแล้วอ้อมไปไหนต่อ
ก็เดี๋ยวกลับแล้วเพราะว่า วันนี้มีธุระ
โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวขอ
นิดหน่อย
ปิดคลิปณตรงนี้นะแล้วก็ถ้าพี่ๆ FC คนไหนขออะไรไว้ถ้ายังไงก็สามารถทักแชทไปหา น้องอ๋อมได้นะคอมเมนต์
ทักเพจมา
ทักเพจน้องอ๋อมมานะเพจเดินทางซอยแอมเหมือนกันนะเพจ Facebook นะ
เผื่อพี่ FC คนไหนอยากบนเป็นการส่วนตัวเผื่ออยากถวายอะไรเนี่ยมาทักมาบอกออมก็ได้นะเราจะได้เป็น
สะพานบุญ
สะพานบุญเพื่อจัดการส่วนนี้ให้
โอเคทุกคน งั้นเดี๋ยวผมขอปิดคลิปตรงนี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูแล้วกดไลค์กดแชร์ support ในการไม่กดข้ามโฆษณาให้พวกเรานะครับผมขอบคุณทุกๆท่านนะครับผม ฝากเข้าไปตามช่อง
เดินทางสไตล์ออมแอม
เดินทางสไตล์ออมแอม ด้วยนะครับผม
ทั้งช่องใหม่แล้วก็ช่องเก่านะคะ
ครับผมจะอัปเดตคลิปสองช่องเลยทุกคนนะไปขอปิดคลิปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ทุกคน